กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ มื้อนี้ปู่นาคมางานขาวดำพี่น้อง งานขาวดำของลูกฮักของปู่นาคเด้อ คือลูกวัน อยู่ที่บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นเป็นลูกไพร่ พ่อปู่เสีย คันว่าตามบ้านตามเมืองเขาเนาะ พ่อปู่เสีย มื้อนี้ปู่นาคก็เลยมีโอกาสมาไว้อาลัยครั้งสุดท้าย คันว่าบ้านเฮาก็ว่ามาส่งสการ มื้อนี้ก็ขอแสดงความเสียใจนำลูกวันนำเด้อ ซึ่งโทรบอกพ่อแต่สองมื้อก่อน พ่อก็คายาก ก็เลยมาทีเดียวนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาลงรายชื่อ ลงทางนี้คราวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่คือพระเมรุทางวัดป่าหนองไผ่ ซึ่งเป็นวัดธรรมยุตนะพี่น้องเนาะ บ้านหนองไผ่เฮากะสิมาหม่องนี้หม่องเดียว มื้อนี้กะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของลูกวันนำ ซึ่งวันหนึ่งนี่กัน เวลาเสียของเฒ่าพ่อกะตรงกับเลขทั้งสามตัวพี่น้อง เวลา 6 ทุ่ม 42 นาที มื้อนี้เดี๋ยวก็สิเบิ่งว่าอายุเฒ่าพ่อเท่าใด เฮือนที่เพิ่นแก่มาเท่าใดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ภายในบริเวณเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคสิเฮ็ดแค่ช็อตน้อยๆ สั้นๆ พี่น้อง แค่ 10 นาทีให้พี่น้องป้องปายได้เห็นเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด ทางนี้ก็เตรียมถ่าเนาะพี่น้อง ในระหว่างที่เขาเจ้าแห่เทวารักษ์ซากศพออกมาทางวัดหนองไผ่เฮา ซึ่งตอนนี้ก็มีพี่มีน้อง มีป้ามีลุง <laughs> ทั้งหลายครับ มื้อนี้เขามาส่งสการของพ่อใหญ่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กับพระคุณเจ้าเพิ่นก็กำลังเข้ามานำกันครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะมีทางนี้ ทะเบียนรถลูกสาวก็งามงามพี่น้อง <laughs> ในวัดป่าเนี่ยก็มาเป็นตาเฮ็ดหลายแท้ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศภายในวัดในวา เพราะเป็นวัดป่า วัดธรรมยุตนะพี่น้อง ปู่นาคก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ หากก็เข้ามาครั้งแรกพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางที่เขาเจ้าสิแห่เทวารักษ์ซากศพเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ แห่ศพของพ่อใหญ่เข้ามา ปู่นาคก็เคยเข้ามาเล่นนำเฒ่าพ่ออยู่สองเที่ยวสามเที่ยวพี่น้อง ลาวก็แข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าผู้เฒ่าก็ไปผ่าตาบอกว่าอย่าผ่า อย่าผ่า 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 ผ่าออกมาได้ก็บ่พอเดือนนะพี่น้องนะ เพิ่นก็เสีย มื้อเข้าโรงพยาบาลลูกสาวก็โทรมาบอกอยู่ พ่อผัดติดงานอยู่ โอ้ย จักทางใดเลยจื่อก็บ่ได้พี่น้องเนาะ เอา ค่อยๆเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตอนนี้ก็ขบวนแห่เทวาร่างซากศพของพ่อใหญ่ก็เริ่มเข้ามาสู่ในเขตวัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นว่า ความตายนี่แขวนคอสู่บาดย่าง แม่นสิขึ้นขี่ช้างวางไว้ก็บ่เป็น บ่ว่าเฒ่าว่าหนุ่มว่าแก่ชรานะ ของมนุษย์คนเฮา อนิจจังทุกขังอนัตตา เพิ่นว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี นี่แหละคือมนุษย์ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาพึงสังวร เอาไว้ว่าคนเรานั้นเกิดมาจะต้องตายทุกๆคนทุกๆท่าน เพียงแต่แค่ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ ก่อนที่เฮาสิตายจากโลกนี้ไป ก็คือสร้างคุณงามความดีเอาไว้คืออีพ่อนี่แหละ เพิ่นก็เฮ็ดลูกเฮ็ดหลาน ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮง เบิดสร้างลูกสร้างหลานจนใหญ่มาเป็นครอบครัวเป็นเฮือนซานปลูกแปลงเฮือนเหย้า พอเฒ่าแก่ชรามาแล้วก็มรณะสังขารไป ก็สิมีแต่ลูกแต่เต้า ผู้ลูกผู้หลานคอยสืบเจตนาของมูลเฮือนซานบ้านซองเฮาต่างๆไป เบิ่งไว้เป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งไว้เป็นอุทาหรณ์ ผู้เฒ่าผู้เข้าผู้แก่เฮานี่ล่ะ บ่มีหยังที่แน่นอนสังขาร ครับ ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าเพิ่นก็กำลัง ครับ เดินเข้ามาให้เฮาฮู้จักนี่แหละครับว่าตาย คันคนมีบุญแล้วมันวาสนาเพิ่นสิเอาพระนำหน้าพี่น้อง คันคนขี้เกเรเกนังคือสมัยตะกี้เขาเจ้าเอาสาดห่อแล้วเอาไปฝังไปไว้โลดเนาะพี่น้องเนาะ โทษเด้อปู่เด้อ ถือป้ายพ่อใหญ่นี่ก็คือหลานสาวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวบ้านหนองไผ่ บ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ที่เป็นญาติพี่น้อง มาร่วมกันไว้อาลัยอีพ่อเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง มาไปขึ้นอยู่เทิงต้นไม้พุ้น ขอนไม้พุ้นบัดนี้ โอ้ แทนที่มันสิเกิดอยู่ในดิน ตอนนี้ศพพ่อใหญ่ก็เข้ามาสู่เมรุเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอว่าเพิ่นสิอ้อมสามรอบ ฮอบสามที ตามโบราณเฮานั่นล่ะ
มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า ควรเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ตัวเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ
สวัสดีจ้าลูก สวัสดีจ้า
ขณะนี้ขบวนแห่ศพคุณพ่อทองแดง คูน้ำเย็น ได้มาถึงบริเวณงานฌาปนกิจแล้ว โดยมีพระคุณเจ้าซึ่งเป็นพระเณรลูกหลานบวชจูงศพให้ตามประเพณีของชาวพุทธ เราถือสายสิญจน์เดินนำหน้า ลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อทองแดง คูน้ำเย็น ท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานเดินตามหีบศพคุณพ่อทองแดง คูน้ำเย็น เป็นแถวยาวด้วยความสงบ ขบวนศพแห่รอบเมรุด้วยการเวียนซ้าย
ตอนนี้โฆษกเพิ่นก็
เวียนซ้ายคือการหันแขนซ้ายไปทางเมรุ แล้วเดินอ้อมเมรุจำนวนสามรอบ การเวียนสามรอบก็คือการวนอยู่กับเหตุสามอย่าง ได้แก่ กิเลส กรรม วิบาก ก่อนจะยกศพขึ้นตั้งกองฟอน จะกระแทกกองฟอนแรงๆ สามครั้ง เป็นสัญญาณเตือนผู้ตายว่า นี่เป็นบ้านที่ตั้งอยู่แห่งใหม่ การกระแทกสามครั้งนั้น หมายถึง อนิจจังไม่เที่ยง ไม่คงที่ คือไม่เด็กตลอดไป ไม่หนุ่มตลอดกาล เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกขังเจ็บป่วย ทุกข์ทรมานและอนัตตา ดับตายหรือเอาไว้ไม่อยู่นั่นเองค่ะ โอ้ว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งแลสลดเมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นชื่อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าดาย นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราศขาดลมดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆ สิ่งนอนนิ่งเลย
ครับ อันนี้ก็คือรอบที่ 3 รอบสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีสาวแหล่กับแม่ครูเด้อไปจูงสุดท้าย ปู่นาคคาถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ซึ่งเลขรถที่เอาร่างปู่เพิ่นมากะ 1604 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมักใส่เลขลาวมื้อแลงก็เอาไปได้นะ 1604 เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ปู่นาคกะขออนุญาตบาดคำ ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ เพราะว่าต่อไปปู่นาคก็สิได้ไปวางผ้าตอกผ้าไตร ผู้นั้นผู้นี้เนาะ ขอกราบขอบคุณพี่คุณน้องเด้อครับ ที่มาแสดงความไว้อาลัยนำต่างๆ กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ใจยิ่ง